สวยนะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันอาทิตย์สดใสนะคะ สุขภาพของครูทิพย์วันนี้ก็ดีขึ้นมากค่ะ มีอ่อนเพลียเล็กน้อย กินยาแล้วง่วงหลับสบาย หลับแบบสนิทเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ทำตอนเย็นๆค่ำๆเมื่อวานนี้นะคะ อืม ผัดใบตายเลยเนาะนี่ เดี๋ยวดึงออก สิ่งที่ทำเมื่อวานก็คือเอาออมเงินออมทอง ออมนาคนะคะ และก็นี่ค่ะบัวสวรรค์ธิดา ธิดา นางฟ้าของครูทิพย์นะคะ ออกดอกสวยเลยค่ะ ออกดอกสวยมากก็เลยย้ายมาประดับตรงนี้ พยายามหาต้นไม้ที่ทนแดดนะคะ เพราะว่าตรงนี้แดดจัดมาก เอามา เอาต้นอย่างเช่นลิ้นมังกรมาไว้ก็เหี่ยวเฉาและตายนะคะ ก็เลยทดลองเอาออมเงินออมทองออมนาคมา และก็เอาบัวสวรรค์มาเดฟก็มีเหี่ยวเฉาบ้างนะคะ อยู่ข้างบนเพราะว่าความร้อนของแสงอาทิตย์นะคะ เอาเข้าฤาษี รวยไม่เลิก บันไดสวรรค์นะคะ บันไดสวรรค์ และนี่ก็คือ หัวใจล้านดวง หัวใจล้านใบพันใบนะคะ <laughs> สวยนะคะ เขาจะเป็นรูปหัวใจ หัวใจล้านดวง ครูทิพย์ก็เรียกไปที่จริงชื่อเขาก็ประมาณนี้นะคะ แต่ครูทิพย์ก็มาแต่งเติม แต่งชื่อให้ตัวเองจำง่ายขึ้นอีกนะคะ เอามาประดับตรงนี้นะคะ กะกะว่า พอเล็บวิลาหรือว่าเหลืองชัชวาลนะคะ ทอดเลื้อยมาแถวนี้สวยคุมแถวนี้ ก็จะค่อยๆขยับตัวนี้ออกมา เล็บวิลานี่เขาถ้าเขาได้ความอุดมสมบูรณ์ เขาจะออกดอกสีเหลืองระยะเต็มสวยนะคะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง อ่านดูในตำราแล้ว เหลืองชัชวาลหรือเล็บวิลานี่ วิลาที่แปลว่าแมวเนี่ยคะ ตรงตรงมือนี่ ตรงมือเหนียวเหนียวเขานี่จะเกาะแน่นนะคะ เขาจะมีมือดูนะคะครูทิพย์จะให้ดู นี่ค่ะ คล้ายๆมือเลยนี่มีสาม สามนิ้วนี่ ยึดเกาะติดแน่นมากค่ะ จะยึดเลย จะเหนียวหนึบเลยค่ะ นี่ พอเกี่ยวปุ๊บจะเหนียวหนึบเลย นี่เขาก็จะเต็มตรงนี้ตามความคิดของครูทิพย์นะ และรากของเขานี่ก็จะไม่ทำอันตรายในสิ่งแวดล้อม คือถ้ารากเขาก็จะไม่แทงไปไหนมาไหน เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ทำให้พื้นผิวของกำแพงหรืออะไรเสียหาย หรือว่าพื้นเสียหายครูทิพย์ก็ แต่ครูทิพย์ก็เซฟโดยการปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อจะได้เคลื่อนย้าย เพราะว่าเราไม่มีที่เหมาะที่จะลงลงปลูกเขาลงดินนะคะ ก็เลยใส่กระถาง หมั่นเติมปุ๋ยอะไรต่างๆให้เขาก็คงจะได้สวยอยู่นะคะ คราเงินคราทองของครูทิพย์ เขากำลังติดสวยนะคะ ถ้าสวยแล้วถ้าไม่ปลูกไว้ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ให้เขา นี่จะเห็นว่ากระถางรองของครูทิพย์นะคะครูทิพย์ไม่ได้ซื้อนะคะ เกิดจากกล่องอาหารทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เอามารอง อันนี้ก็จานเก่า อันนี้ก็กล่องอาหารนะคะ ที่รองไว้ข้างล่าง หนึ่ง มันเวลาเราลดน้ำที่หยดออกจากก้นกระถางก็จะมารวมอยู่ข้างล่าง วันที่เราไม่ได้รดเขาก็จะพยายามแทงรากมาดูดน้ำข้างล่างนะคะ ไม่ไม่ทำลาย ไม่ทำให้พื้นแฉะ และก็ยังเก็บน้ำ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ เราก็ต้องหมั่นยกเทออกนะคะ หรือว่าเททรายอะเบตลงไปเพื่อไม่ให้ยุงมาไข่ อ่า ไม่ให้เกิดลูกน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเรี่ยวมีแรงพอที่จะกวาดหน้าบ้านได้แล้วนะคะ ตอนเช้า ยังเหนื่อยเสียงอยู่นะคะ เสียงยังเหนื่อยอยู่ ขอปิดไฟ เดี๋ยวก็คงได้ไปดูแลลุง ตอนนี้ลุงยังนอนอยู่นะคะ ให้ลุงดื่มโอวัลติน ตอนเช้าลุงกินง่ายก็คือโอนโอวัลติน นมกับขนมปังประมาณนี้นะคะ สายๆช่วงบ่ายถึงจะเป็นกับข้าว และตอนเย็นก็เป็นกับข้าว แกจะทานง่ายนะคะ เขาก็เริ่มไม่แข็งแรง การกินเขาก็ลดปริมาณลงแล้วนะคะ สำหรับลุง อันนี้เขาเริ่มสวยนะคะ ออมทองนะคะนี่ สวยแล้วคงจะลงมา ส่วนนี้ เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ตัวนี้คงจะเป็นส่วนเกินที่ครูทิพย์จะต้อง ถอดทิ้งหรือว่าเป็นดูก่อน หรือเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ ถ้าโตกว่านี้ก็คงจะย้ายไปที่อื่น ลิ้นมังกร หางเม่นขนเม่นนี่ จริงๆ ถ้าตัวนี้ครูทิพย์จะเรียกลิ้นมังกรหางเสือ ถ้าขนเม่นเขาจะถี่ยิบขึ้นมาอีกอันนี้ อันนี้ลิ้นมังกรหยกเจดีขอบทองนะคะ อ่า กวักมรกตนะคะ เราพยายามปลูกเขาใน ในกระถางเล็กเพื่อบีบไม่ให้เขาโต ตามตำรามีคนพูดไว้นะคะ บอกว่าถ้าไม่อยากให้เขาโต ก็บีบบังคับโดยการใช้กระถางเล็ก เขาก็จะโตช้า หรือไม่โตเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นแคระ ก็จะลองดูถ้าโตก็จะย้ายไป ลงกระถางใหญ่ประดับที่อื่น ชอบมากเลยนะ ให้เขาทนแดดนะคะ เราชนทนแดด สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ นี่ศัตรูที่ร้ายก็คือหอยตัวนี้นะคะ หอยตัวนี้ หอยทากใหญ่ๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยร้ายแล้วตอนนี้ แต่ตัวนี้ละร้ายกาจมาก กินใบเกลี้ยงเลยนะคะ เขาไม่เลือกใบด้วย แบบนี้ถ้าเขาไปกินใบลำเพยเขามีสิทธิ์ตาย แต่เขาไม่ พอลำเพยเขาสัตว์เขาก็รู้ว่าเป็นสิ่งมีพิษเนาะ เขาก็ไม่กิน นี่ถ้าจะย้ายต้นนี้ไปตั้งตรงนั้น จะสวยนะคะ ถ้าโดนแดดเขาก็จะกลายเป็นใบสีแดงนะคะ ใบสีแดง แต่เขาเป็นกระถางที่สวยที่จะต้องตั้งไว้บนบ้าน ก็ดูก่อนค่ะ ถ้าเอาไปไว้ ด้านหลังต้นเข็มนะคะ เข็มเหลือง คนเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าจะเสริมบารมีต้องปลูกเข็มไว้หน้าบ้าน ครูทิพย์ก็ปลูกแต่ลืมรดมันก็ตายนะคะ แต่ตัวนี้ ช่วงย้ายไปอยู่ใต้ต้นมะขามเขากลับไม่ตายและได้น้ำชุ่มฉ่ำเขา ดีขึ้นมา เห็นบ้านเพื่อนเขาปลูกไว้หน้าบ้านทนแดดก็เลยลองเอามาตั้งตรงนี้ดูนะคะ หอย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  ใจร้ายนะขอทำร้ายเลย ก็เจอกันใหม่นะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สดใส กับวันหยุด วันอาทิตย์มีความสุขลาด้วยบัวสวรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ สวยนะ